สวัสดีค่ะ IT 24 ชั่วโมงกับเอิญปานระพีคืนนี้เรามีข่าว IT รอบโลกมาฝากคุณผู้ชมก่อนนอนค่ะ ข่าวแรกเป็นข่าวคนไทยกับสถิติใกล้มือเรา
กสทช.เผยสถิติการใช้โทรศัพท์มือถือของคนไทย โทรมือถือเฉลี่ย 50.61 นาทีต่อวัน โดยนายฐากร ตัณฑสิทธิ์ เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เผย สำนักงานกสทช.มอบหมายให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดำเนินการสำรวจพฤติกรรมการใช้บริการโทรคมนาคมของประชากรไทย พ.ศ. 2559 พบว่าจากผู้ตอบแบบสอบถามทั่วประเทศจำนวน 7,619 ราย มีผู้ใช้มือถือเฉลี่ย 50.61 นาทีต่อวัน โดยเป็นใช้เพื่อการทำงานหรือทำธุรกิจหลักเฉลี่ย 24.14 นาทีต่อวัน นอกจากนี้มีผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือเพื่อสร้างรายได้คิดเป็นร้อยละ 27.28 โดยกลุ่มผู้ใช้ช่วงอายุ 31-40 ปี เป็นช่วงอายุที่มีการโทรเพื่อสร้างรายได้มากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 38.99 ค่ะ
และส่วนหนึ่งของการใช้มือถือก็คือเอามาเล่น Facebook กันด้วยนะคะ ยิ่งคนเล่น Facebook กันมากเท่าไหร่ ข่าวลือข่าวลวงก็ยิ่งเต็มฟีด Facebook ไปหมดค่ะ จนล่าสุด Facebook ถึงขนาดต้องประกาศลงหนังสือพิมพ์เลยนะคะ
Facebook ถึงขนาดอัดแคมเปญโฆษณารู้ทันข่าวปลอมลงหนังสือพิมพ์ในอังกฤษ หลังจากที่ Facebook ถูกโจมตีอย่างหนักว่าเป็นแหล่งข่าวปลอม โดยเผย 10 วิธีแยกแยะข่าวปลอม เช่น ตั้งข้อสงสัยพาดหัวข่าวไว้ก่อนเสมอ ดูที่ลิงก์ URL ให้ดีว่ามีสัญลักษณ์อะไรแปลกๆ ดูที่มาของข่าว รูปแบบข่าว ภาพข่าว วันที่ ซึ่ง Facebook ได้ลบบัญชีปลอมออกไปหลายพันบัญชี ยอมรับว่ามีบัญชีปลอมที่คอยเผยแพร่ข่าวปลอมบน Facebook อยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
แล้วมาติดตามสรุปข่าวสั้นที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ชาวเน็ตประชันไอเดียจับถุงอีเกียแปลงร่างเป็นไอเทมแฟชั่น เมื่อต้นปีเราได้ฮือฮากับกระเป๋าแบรนด์เนมอย่าง Balenciaga ที่ออกคอลเลกชันใหม่ ดูยังไงก็คล้ายๆกับถุงอีเกีย ล่าสุดถุงอีเกียกลับมาบูมอีกครั้งในโลกโซเชียล เมื่อ Instagram ปรากฏภาพถุงอีเกียถูกตัดเย็บดัดแปลงเป็นทั้งเสื้อกางเกง หมวก รองเท้า กระเป๋ารูปทรงต่างๆ แม้ในกรุงปักกิ่งที่กำลังมีปัญหาหมอกควัน ก็ยังขอนำถุงอีเกียมาเป็นหน้ากากกันฝุ่นด้วยค่ะใครอยากเห็นถุงอีเกียแปลงร่างเป็นอะไรได้บ้าง ลองเลือกดูได้ตาม #IKEABag เลยล่ะค่ะ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล แถลงความสำเร็จใช้เลเนซอง หุ่นยนต์ช่วยในการผ่าตัดมะเร็งสมองเป็นครั้งแรกของเอเชีย เลเนซองนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาด้วยราคา 40 ล้านบาท ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่นำเทคโนโลยีหุ่นยนต์มาช่วยผ่าตัดสมอง โดยคนไข้ที่ทำการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์จะบาดเจ็บน้อยลง ลดภาวะแทรกซ้อนและผลข้างเคียงจากการผ่าตัดสมองได้ Apple Watch ครองแชมป์อันดับหนึ่งตลาดนาฬิกาอัจฉริยะ โดยยอดส่งมอบ 3.5 ล้านชิ้น แซงแชมป์เก่าอย่าง Fitbit ในไตรมาสสุดท้ายปี 2016 มียอดส่งมอบเพียง 2.9 ล้านชิ้น กองถ่ายซีรีส์ Game of Thrones เข้ม สั่งนักแสดงตั้งค่าอีเมลยืนยัน 2 ชั้น โดยบทที่ใช้ในการถ่ายทำจะส่งทางอีเมล และไม่ให้อนุญาตสั่งพิมพ์สคริปต์เป็นกระดาษโดยเด็ดขาด ป้องกันบทซีรีส์ความลับที่กองถ่ายรั่วไหล ญี่ปุ่นแก้เผ็ดสังคมก้มหน้า สร้างทางเดินให้สลับซับซ้อน ถ้าใครไม่มองทางมีโอกาสสะดุดตกน้ำเหมือนเกมมอเตอร์ไซค์ Excite Bike ทางเดินปราบเซียนนี้ อยู่ในสวนฮิซายะโอโดริพาร์คจังหวัดนาโกย่า ใครไปญี่ปุ่นลองแวะไปลองได้ค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวเทคโนโลยีน่าสนใจรอบโลกที่นำมาฝากกันก่อนเข้านอนนะคะ ถ้าสนใจข่าวไอทีทิปเทคนิค และเรื่องราวเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์อื่นๆ ก็ยังติดตามกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงทางเว็บไซต์ it24hrs.com นะคะ สวัสดีค่ะ
ลิงก์ผู้นำระบบสายสัญญาณมาตรฐานอเมริกา
อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ